สวัสดีค่ะ มาแล้วกลับมาแล้ว หลังจากที่เนาะก็อย่างที่รู้กันนะคะ เฮ้ยบีอะเศร้ามากเลยคือจริงๆไม่อยากจะทำวิดีโอคือเศร้าจริงๆบีรู้ข่าวใช่ไหมคะเมื่อวันอะไรอะ วันศุกร์ บียังทำงานอยู่เลยค่ะ แล้วก็ กำลังช่วยหมออยู่แล้วคราวเนี้ย บีก็ได้ยินจาก วิทยุอะค่ะ คือทุกห้องมันก็จะมีวิทยุเงี้ยเขาก็เปิด เราได้ยินข่าวว่า พระเจ้าอยู่หัวทรงแบบ เสด็จสวรรคตแล้วอะไรอย่างเงี้ยโหบีแบบ คือไอ้ ที่ดูด suction นะคะแทบร่วง แล้วบีก็แบบเพลียไปเลยนะหมอเขาก็ถามเฮ้ยเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยบีก็บอกเนี่ยเมื่อกี้ไงข่าวที่ออกอะไรเงี้ยแบบ พระเจ้าอยู่หัวฉันแบบ ทรงสิ้นพระชนม์แล้วอะไรเงี้ย โอ้ยแล้วหลังจากนั้นบีเดินกลับบ้านนะคือไม่มีแรงกลับเลยอะ กลับไปถึงบ้านปุ๊บ <laughs> บีก็ร้องไห้ แฟนบีก็เลยถามบอกเออบีเมื่อกี้เห็นข่าวแล้วแหละอะไรเงี้ยเออเสียใจด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย บีก็เออเนาะ แต่บีก็ เมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งเปิดดูไอ้เนี่ยค่ะ เฟซบุ๊กแล้ว ก็เห็นคำ สั่งสอนของพระองค์อะไรเงี้ย เหมือนกับว่าแบบอะไรนะ คือคนที่อยู่ต้องทำหน้าที่ต่อไปอะไรเงี้ย บีก็เออเนาะก็ใช่อะ เนี่ยค่ะ โอเค แล้ววันเนี้ยบีก็เลย ตอนนี้บีอยู่ที่บ้านหมอค่ะ หมอเรียกบีมาเก็บไอเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ มารยาอารมณ์เนี่ยค่ะ มันจะเป็นลูกแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ย นะคะ เดี๋ยวนะทำไมมันไม่ชัด เนี่ยค่ะ มาดูนี้ดีกว่า เป็นลูกดำๆคล้ายๆลูกไอเนี่ยค่ะ ลูก บลูเบอร์รี่อะ แต่ว่าคือแบบมันจะ รสชาติ พี่จะพูดว่าไงดีอะคือมันบางคนก็บอกมันอร่อยกว่า บางคนก็บอกไม่อร่อยเท่าบลูเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้คือ จากที่เขาวิจัยมานะคะ อันนี้คือจะแบบ มีวิตามิน ซีมากกว่า บลูเบอร์รี่อีก ก็คือในการวิจัยค่ะที่บีอ่านกับหมออะ ผลไม้อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสีดำอย่างเงี้ย มันจะมีวิตามินซีสูง บีก็เลยหมอเขาเรียกมาตัดเห็นไหมดู เขาบอกให้เก็บเอาไปหมดเลยดู เยอะมากเลย บีว่าจะเอาไปทำไอ้เนี่ยค่ะอันเนี้ยตอนแรกกะจะไปทำเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำผลไม้อะค่ะ เออไม่ทำดีกว่าบีชอบไปกินสดอะค่ะ หมายถึงว่า เอาไปจิ้มกับพริกเกลืออย่างเงี้ยอร่อยดีทำพริกเกลือแล้วก็เทลงไปเลย ช้อนนี่แบบสดไปเลย แบบแซ่บมากอะ นี่บีมาเก็บรอบสองแล้วค่ะรอบแรกไม่ได้ถ่ายลืมถ่าย ก็รอบสองก็มาถ่ายให้ดู เมื่อกี้ก็ขอหมอละ <laughs> บอกว่าถ่ายวิดีโอได้เปล่าเดี๋ยวถ่ายไปให้ เพื่อนๆดู น่ะคือเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวถ้าทำแบบโอ้โหดูอันนี้คือแบบ หึมมากเลย เยอะมาก คือ เยอะมาก เขาปลูกแบบเพื่อความสวยงาม เนี่ยเพราะบางคนฟินเขาก็ไม่ชอบกินกัน แต่เบียร์ชอบกินเดี๋ยวนะคะขอตัดกัน คนฟินจะไปทำเป็นเมหู <laughs> เบียร์พูด เมหูหมายถึงว่าทำน้ำผลไม้ค่ะแต่ว่าเขาจะเอาอุ๊ย เสร็จละเนี่ยค่ะเบียร์เอาแค่นี้ก็พอ ทำไมมันไม่ชัดอะอย่างนี้ คนฟินเขาไปทำน้ำผลไม้ค่ะแต่ว่าเขาจะมีผลไม้อย่างอื่นมาผสมด้วยอย่างเช่นแบบลูกพวกแกรนเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกรนเบอร์รี่ผสมเพราะนี้มันจะออกแบบ มันต้องสุกจริงๆนะมันถึงจะอร่อยอันเนี้ย แต่ถ้าไม่สุกจริงๆก็จะออกฝาดๆแล้วมันจะติดลิ้นเราอะค่ะ มันจะติดลิ้นเราอะ เหมือนกับติดโพรงเพดานอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบสุกจริงๆก็จะอร่อยมาก แต่บีชอบอะ หมอก็เลยรู้แล้วว่าใครชอบเงี้ยก็มาเก็บเลย ตอนนี้มันเริ่มจะไปแล้วค่ะ แต่มันยังเหลือเยอะอยู่เลยเยอะมากเลย อันนี้เขาทำเป็นแบบว่ารั้วบ้านอะไรเงี้ย โอ้โห เนี่ยค่ะ ดูเพียบเลย นู่นยาวไปถึงนู่น เอาแค่นี้ละกลับละหนาว วันนี้ประมาณ3องศาแต่เมื่อเช้าอะหนาว รู้สึกจะหนาวมากเลยวันนี้ นี่ ตอนกลางคืนก็อาจจะติดลบนะคะ โอเค ไปละถ้างั้นนะเดี๋ยวเผื่ออันนี้มาทักทายกันเฉยๆนะคะ เนาะทุกคนก็สู้ๆนะคะชีวิตต้องดำเนินต่อไปเนาะ โอเค บ๊ายบายค่ะ